มีอยู่6นัดด้วยกันซึ่งไม่มีกระสุนใช่ไหมกระสุนที่ว่าจะต้องหาตามแมปไม่มีใช่ไหมไม่มีนะถ้ามีแค่นี้ก็ดีใช้ได้แบบไม่มีวันหมดก็โอเคแล้วเอ้ยโอ้ตกใจนึกว่าตาคน เราต้องหาวิธีที่จะเปิดประตูนี้ได้เลยต้องหาวิธีไปกดก่อนใช่ไหม เอ้า เปิดแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เข้าไปใกล้ๆผมก็นึกว่าจะมี puzzle ไม่มีนะครับเข้ามาเลยโอเคเดินไปเรื่อยๆทางใหญ่แบบนี้มีอาวุธปืนให้ใช้แบบเพียบพร้อมใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่แหละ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  พวกปืนก็ดีนะครับแต่ผมคิดว่าพวกอาวุธระยะประชิดน่าจะเจ๋งกว่านะคิดว่านะเพราะว่าปืนมันยิงได้ทีละตัวแต่กระสุนไม่หมดก็โอเคฮะแต่กระสุนน้อยไปหน่อยผมว่าพวกปืนกลปืนไฟปืนระเบิดพวกนี้น่าจะตอบโจทย์กว่าเนาะ ไม่โดนอีกมาเข้ามา มันต้องยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยฮะเพราะว่า reload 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 ด้วย reload ด้วยยิงไม่โดนอีกด้วยเหลือ3ตัวสุดท้าย มา easy เดี๋ยวไว้จังหวะคับขันเดี๋ยวค่อยใช้อาวุธระยะประชิดแล้วกันไปเดินไปเรื่อยๆก่อน มาจากอุโมงค์ อีกแล้ววะเนี่ยอุโมงค์ไหนเนี่ย ดีเนี่ยที่ทันมาดิครับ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 เฮ้ยหรือว่ายิงไอ้เจ้าพวกถังระเบิดพวกนี้ได้ปะผมว่าได้นะผมว่าได้นะแป๊บนึงนะขอลองก่อน ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด โอ้โหโคตรเยอะทุกคนทุกคนดูโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ โอ้โหเลือดขอเลือดหน่อยครับขอเลือดหน่อยครับได้อยู่โอ้โหเยอะเยอะมาก ตรงไหนเนี่ย ตรงไหน ผมได้ยินเสียงขวาซ้ายเลยขวาซ้ายเลยไปก่อนแล้วกันไปก่อนแล้วกัน นี่ไงนี่ไงโอ้โหยิงเข้าไปยิงเข้าไปตันไปเนี่ยตันไปเนี่ยไกลตันแล้วมีเลือดมีเลือดยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนจุกจุกได้อยู่ได้อยู่ มา ผมต้องสำรวจไหมเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนสุดท้ายของพวกเขาดูเหมือนว่าจะมีกำแพงที่อ่อนแอที่นี่เดิมพันเราสามารถทำลายมันได้ทำลายดิ <laughs> นี่ไงอ๋อยิงไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็โอเคที่มันมีให้เพิ่ม ยิงไปยิงไปยิงไป อะอีกแล้วได้ยินเสียงด้วยเอามาเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนมั้งใช่ไหมเนี่ยเอามาจริงด้วยมาจริงด้วย ไม่ได้มากันนั้นไม่ได้มากันน้อยๆจุกแล้ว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 โอ้ขนาดวิ่งก็ไม่สามารถยิงได้นะครับ ไหนลองอาวุธระยะประชิดที่ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะ จริงเนี่ยเห็นไหมมันโดนได้เยอะกว่ากระสุนมันโดนได้แค่ทีละตัวซึ่งก็โอเคแต่ผมใช้อาวุธระยะประชิดดีกว่าน่าจะตอบโจทย์กว่าเนาะเวลาที่พวกแมลงสาบมากันเยอะๆเนี่ยปืนน่าจะรับไม่ได้ไม่ไหวแต่เราก็ต้องแลกกับเลือดด้วยเนี่ยถ้าเราหลบไม่ดีเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ถ้าใช้อาวุธระยะประชิดมันจะลดเท่าไหร่ลดทีละ100ปืนล่ะ ปืน200โอเคปืนแล้วกัน รอบท้ายรอบท้ายแป้งเรียบร้อยผนังถูกทำลายไปไปไปมีเลือดข้างหน้ามีเลือดข้างหน้า Escape เสร็จแล้วก็ safe room โอเคเข้ามาที่ safe room แล้วเฮ้ยประตูนี่คุ้นๆแฮะ <laughs> มันคุ้นๆคุ้นๆแบบใช่เลย ดีกว่าจะหยุดสักครู่โอเคโอ้ full heal Robux ใช่ไหมเนี่ยบางสิ่งบางอย่างบอกฉันว่าจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่ในครั้งถัดไปมีบอกงี้ด้วยโอเคเข้าใจแหละว่าน่าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมและน่าจะเจอแมลงสาบยักษ์แน่นอนคิดว่านะ เพิ่มเลือดสักนิดนึงผมว่าปืนรอบนี้น่าจะจำเป็นต้องใช้แล้วถ้าเจอบอสนะไป let's go ข้างหน้านี้ใช่ไหมมาเลยกลัวซะที่ไหนนี่ต้องเป็นทางออก โอ้ โอ้ ว้าวมีเลือดด้วยฮะดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ต้องการให้เราออกไปเดี๋ยวก่อนนั่นคืออะไร ไหน โอ้
I'm surprised you made it this far.
ฉันประหลาดใจที่คุณมาถึง อะไรคุณคือใคร
You're in no place to ask questions. You don't belong here.
คุณไม่ได้อยู่ที่ไหนที่จะถามคำถามโอ้ไม่ใช่
We've already taken over the lives of the other blue intruders.
คุณ เราในครอบครัวชีวิตของผู้อื่นแล้วพูดอะไรเด็ด เหมือนพวกแมลงสาบจะกลายพันธุ์จริงด้วยฮะแล้วก็ควบคุมคนยิงไปยิงไปโอเคจังหวะบู๊มาไม่ได้ปรับกราฟิกสักที <laughs> มายิงคนนี่ง่ายแน่นอนอุ้ยมีแมลงสาบด้วยอุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยมีแมลงสาบด้วยโหมากันเพียบทำไมยิงคนแล้วมันอึดขึ้นเนี่ยลืมบอกไปยิงหัวกับยิงตัวเนี่ย damage จะต่างกันนะถ้าแนะนำก็ยิงหัวไปเลยละกันถ้าแม่นๆนะยิงตัวมันจะไม่แรงเท่าไหร่โอเคเอาชีวิตรอดให้ได้1นาทีกับอีก30วิได้เลยได้เลยมา มากันเยอะจัดมากันเยอะจัดเล่น50คนนี่ไม่ easy เลยเนี่ยถามจริง นี่ normal อะเนี่ยเพิ่งเล่นด้วยมาดิครับมาดิครับแมลงสาบเหมือนจะมาเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเราเคลียร์ไม่ทันเนี่ยมันจะstack ไปเรื่อยๆป่ะน่าจะใช่นะเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนมาแล้วมาแล้วโอ้เพียบจัดเพียบเพียบผมนึกถึง Skibidi Toilet เลยนะ <laughs> ที่มีการควบคุมอะไรแบบนี้ด้วยแมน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 ยิงหัวคมๆยิงหัวคมๆเหลือแต่แมลงสาบแล้วเอาพวกระยะประชิดมา มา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  โอเคเลือดเหลือ60ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ยังไม่โอ้ <laughs> แม่นเกินแม่นเกินยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยเหลืออีก10กว่าวิเหลืออีก10กว่าวิมาต้องรีบเคลียร์เดี๋ยวมันมากันเยอะเดี๋ยวมันมากันเยอะเลือดผมลืมดูมากันเพียบเลยมากันเพียบเลยมากันเพียบเลยผมไปเพิ่มเลือดแป๊บนึงไปเพิ่มเลือดก่อนไปเพิ่มเลือดก่อนต้องเพิ่มต้องเพิ่มไม่เพิ่มไม่ไหวโอเคอุ้ยผมต้องเคลียร์ก่อนเหรอเนี่ยโอเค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 ต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ก่อนคือเวลาตอนนี้มันเลิกนับแล้วนะครับน่าจะต้องเคลียร์ wave นี้ให้เรียบร้อยไปก่อน เรียบร้อย
You're tougher than I thought.
คนแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดแม่แล้วน่าเสียดายนี่คือจุด
This
<laughs> นี่คือจุดสิ้นสุดของคุณอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Let there be light.
เดี๋ยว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 อะไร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 ผมต้องทำไงมันมีเกาะอ่ะมันมีเกาะอ่ะโอ้โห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 
Show me what mankind has to offer.
โอ้โหผมนึกถึงเกมแนว Dark Souls ผมนึกถึงเกมแนวนั้นโอ๊ยในจังหวะผมต้องรอ จังหวะดีจริงด้วยงั้นจังหวะเหล่านี้ก็ลบไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเลือดผมเหลือ
Show me what mankind has to offer.
น้อยมากๆนี่โอ้โหไม่ทันพลาดเองพลาดเองอันนี้พลาดเองแมลงสาบแมลงสาบ
Take this. Nice try.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆสู้ยากสู้ยาก ชนไหมชนโอเค โอเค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  เร็ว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 
Show me what mankind has to offer.
โอ้มีแฟลช
This.
ความสามารถของไอ้เจ้าบอสตัวนี้คือมีแฟลชนะ ครับแล้วก็มีปาระเบิดได้ด้วยวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
Fight like a roach. Come on.
จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอเคโอเคแมลงสาบมาแมลงสาบมาผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้
Let there be light.
องทำ ต้องตั้งสติเล่นก่อนเพราะว่าเลือดผมก็เหลือ7เลือดผมเหลือ7ด้วยอันตรายแบบสุดๆกระโดดสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พุ่งไปพุ่งไปพอหนุ่มพอหนุ่มพุ่งไปพุ่งไป ยิงโล่ไม่ได้จริงด้วย
Fight like a roach.
โดนจนได้โดนจนได้เหลือ2แล้วเลือดเหลือ2แล้วเพิ่มได้อีกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าเลือดมันเพิ่มได้อีกไหมขอให้เพิ่มได้เฮ้ย
Show me what mankind has to offer.
ผมจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ไม่ได้ครับเพิ่มไม่ได้แล้วยิงไปยิงฟรีก่อนยิงฟรีก่อน
Fight like a roach. Come on.
ใครจะไปยอมกันล่ะ มา
Nice try.
โอ้ติดบั๊กเลยเนี่ย
Fight like a roach.
โอเคโอเคโอเคมาแล้ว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 เกิดใหม่มาแล้วเกิดใหม่มาแล้วมาดิครับ
Come on.
มาดิครับเคยกลัวแต่ที่ไหนแล้วเกิดใหม่ได้ก็ไม่บอกแม่
Let there be light.
<laughs> เกิด ใหม่ได้ก็ไม่บอก
Show me what mankind.
เขาเฟส2เขาเฟส2แล้วรอบนี้เขาเฟส2แล้วมันเรียกลูกน้องมาได้มันเรียกลูกน้องมาเอ้าแล้วมันหายไปไหนเนี่ย เรียกลูกน้องแล้วหายไปเลยนะได้มันเล่นจบรอบเดียวได้ไหมเนี่ยผมถามจริงถ้าไม่มีปืนแบบโหดๆอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้มันจะผ่านได้ไหมจริงๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมเกิดมาแล้วรอบนึงเดี๋ยวรอบนี้ผมจะตั้งใจเล่นแล้วกันต้องเอาชีวิตรอดให้ได้1 นาทีเกมนานนะเนี่ยเกมนานนะเนี่ยเอาจริงๆ โอเค
Let there be
ตอนนี้บอสกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าจะมี wave ที่3อีกไหมไม่ใช่ wave หมายถึง phase เดี๋ยวรอบนี้ขอตั้งใจเล่นก่อน ต้องแบบตั้งใจเล่นจริงๆฮะ เดี๋ยวมันจะผ่านยากเอาเนาะ
Let there be light.
ถ้าพูดไปเล่นไปเนี่ย มันจะมีอยู่ 2-3 skill มั้งเท่าที่ผมสังเกตเห็น จะมีแฟด1แล้วก็กระทืบ พื้น 2 ปาระเบิด 1 เป็น
Fight like a roach. Come on.
3 ซึ่งระเบิดนี้คือการปาเพื่อไอ้นั่นเรียกลูกน้องแมลงสาบออกมา
Take this.
นี่ไงนี่ไงมันปาแล้ว จังหวะนี้แหละของดีของดี ทางที่ดีผมแนะนำให้เล่นแบบใกล้ๆกำแพงดีกว่า เพราะเวลา ที่บอสพุ่งตัวไปเนี่ย
Fight like a roach.
มันจะได้พุ่งไปโดนกำแพงเนาะ
Come on.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าเราจะยิง แขนได้นะครับ
Take this.
แบบจังหวะเนี้ย เห็นไหมเราสามารถยิงแขนได้นะ จังหวะที่ถือโล่อยู่เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรอจังหวะให้บอสวิ่งไปชนกำแพงก็ได้
Fight like a roach. Come on.
เอาจังหวะนี้ก็ได้ถ้าเราแบบแม่นพอ ยิงแขนไปก่อน ลดเลือดไป ก่อน
Let there be light.
ลดเลือดหน่อยเดี๋ยวมันจะรอจังหวะเดียวไม่ได้นะครับ เหมือนบอสตอนนี้เนี่ยจะใช้ skill แบบถี่
Show me what mankind has to offer.
มากๆนะฮะเพราะว่าน่าจะช่วงท้ายแล้วล่ะ เห็นใช้ skill แบบถี่มากๆไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว อีกนิด นึงอีกนิดนึง
Watch your eyes.
อีกนิดนึง อีกนิดนึง เรียบร้อย เรียบร้อย
That's enough games. See you around.
ไว้เจอกัน เอาไปแบบนี้เลยเหรอ จบ chapter 1โอ้โห normal จริงๆ จริงไหมเนี่ย <laughs> โคตรยาก อย่างที่บอกฮะ รูปแบบการสู้บอสนี่แนว Dark Souls เลย ถ้าใครเคยเล่นหรือว่ารู้จักเนี่ยน่าจะเข้าใจ โอเคครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับการเล่น chapter 1 part 1เอ๊ะหรือว่า part 1 chapter 1ช่างมัน เอาเป็นว่าเป็นตอนแรกเลย ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม